นี่ค่ะพี่น้อง ฮิวมิคพลัสค่ะยายสั่งมาใหม่ ยายสั่งมาใหม่บาดนี้ ในประโยชน์ของฮิวมิคพลัสก็คือช่วยปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยชุ่มชื่นค่ะ ต้นบักท่านก็กินปุ๋ยได้กินปุ๋ยขี้งัวขี้ควายได้กินปุ๋ยที่เฮาใส่ลงไปได้นะคะมันไปปรับย่อยสลายของซาก อินทรีย์ต่างๆ แล้วก็ให้เฮ็ดรากเฮ็ดให้รากบักท่านเฮาเฮ็ดให้รากผลไม้ของเฮาทุกชนิดนั่นล่ะแข็งแรงดูดซึมปุ๋ยได้ง่ายนะคะ เอายายสิมาผสมให้เบิงยายผสมให้เบิงน้ำยี่สิบลิตร ผสมให้เบิง ยายสิใส่อยู่ นี่แหละค่ะ ยายสิใส่อยู่จังสิมาเบิงประสิทธิภาพของเราดำปืดเลย นี่ สอนง่ายๆเลยยายเคยสมจังสี่ นี่ให้มีประสิทธิภาพเลยนะคะ นี่ ก็ใส่ได้กับไม้ทุกชนิดนะคะไม้ดอกไม้ประดับหน้าเขา นาข้าวเขาก็ไปสีดใส่ดินเขาไถแล้วเขาก็สีดใส่ดิน ให้ดินร่วนซุย ให้ดินชุ่มชื้นมันมีสาร อินทรีย์สกัดนะคะจากซากพืชซากสัตว์ที่เน่าทับถมกันมาเป็นล้านล้านปีเพิ่นเอามาโฮมไว้อยู่นี่เมดค่ะแต่ว่าเฮามั่นใจว่าเฮาต้อง เฮาสีดแล้วนี่เฮามั่นใจว่าเฮ็ดให้ดิน ดีร่วนซุยแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีบ่แห้งแล้งนะคะ นี่ แล้วก็ใส่กับพืชไร่นาข้าว ผลสำลาไม้ทุกชนิด ค่ะนี่ เดี๋ยวยายสิไปฉีดให้เบิ่งผสมให้เบิ่งแล้วก็ฉีดได้สิฉีดให้เบิ่งนะคะ นี่ไงน้ำดำเลยเอ้า อุ้ย คุณนะ
อืม
นี่ เห็นบ่พี่น้องมันก็ยังเป็นเรือสากแบบ แบบอันนั้นอยู่นี่ เป็นเป็นดินภูเขาไฟเนาะนี่ยังเป็นซากอยู่เป็นซากให้เราเห็นอยู่ ก็แสดงว่า เป็นเหยื่อของปุ๋ยอีหลี อ่า เบิ่งลองเบิ่งก็เด้อลองเบิ่งเครื่องก็เด้อ นี่ละจ้านี่ยายก็ฉีดบริเวณแบบนี้นะคะนี่รอบโคนต้นเลยค่ะ รอบโคนต้น รอบโคนต้นอย่างนี้ นี่กระเทียมให้รากของเขานั่น กินอาหารได้ บำรุงรากบำรุงดินบำรุง ปุ๋ยที่เขาใส่นี่ละนี่ แล้วก็ฉีด ฉีดขึ้นมาใส่ลำต้นจักน้อย ฉีดขึ้นมาฉีดขึ้นมาจักน้อยลดลดอัน หยอดเขาจักน้อยนี่แหละค่ะ บริเวณนี้ หากเขาก็จะกินปุ๋ยได้ดี เติบโตเจริญเติบโต บ่สะงักนะคะบ่สะงัก บ่สะงัก ยายก็จะเฮ็ดประมาณนี้ค่ะ สิบมือสีเท่านึงก็ได้ เพราะว่าต้นบางท่านมันก็ใหญ่แล้วนะคะยายก็สีสิบมือสีเท่านึง มันก็จะใหญ่ ขึ้นจังซี่ละใส่ใบน้อยนึงใส่ยอดน้อยนึงนี่แหละค่ะ จังซี่ล่ะนี่ ใส่น้อยเบิ่งน้อยนึง หากก็กัดจะแข็งแรงก็จะได้ดูดซับกินสารอาหารที่เราใส่ลงไป ฉีดน้อยนึง ฉีดใส่แตงน้ำแบบนี้แตง แตงมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ค่ะพี่น้อง ฉีดจังสีเด้อ พี่น้องเด้อจะให้พืชผักผลไม้เฮางามเฮาก็ฉีดจังสีละ นี่นี่เป็นหมากแล้วนี่ นะ ฉีดประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ เฮาบ่อยากใช้ถังฉีดเฮาใช้บัวหดเอาก็ได้ค่ะ เอาบัวหดผักเฮาหดเอาก็ได้ เฮาก็ลดปริมาณลงซ้ำหนึ่งตอนนี้มันย่างยี่สิบลิตรของยาย นี่ค่ะลำต้นของเขานี่ ลำต้นใหญ่ ใบแข็งแรงยอดแข็งแรง นี่ ประมาณนี้ ลำต้นใหญ่ นี่ นี่ค่ะ นี่เงา ยอดจักหน่อยผิวจักหน่อย ลำต้นของเขาก็จะใหญ่ ลำต้นใหญ่ นี่ลำต้นแข็งแรงค่ะพี่น้องนี่ลำต้นแข็งแรงนี่ นี่ลำต้นแดงเป็นสีน้ำตาลแก่ๆเลยนี่ค่ะ ฉีดเลยเด้อค่ะพี่น้องเอาฮิมิกไปฉีดใส่ เป็นมังคุดทุเรียนผลไม้ต่างๆอะไรค่ะ ฉีดเลยฉีดทุกชนิดเลยผลไม้ทุกชนิด บ่แม่นแต่บักทันเลยค่ะ ผลไม้ทุกชนิดเลย สารปรับปรุงดินเฮ็ดให้ดินเฮางาม ย่อยสลาย สารอินทรีย์ ค่ะพี่น้องก็จะเป็นอยู่จังซี่ ประมาณนี้ รอบโคนต้นฉีดรอบโคนต้นเลยค่ะฉีดรอบโคนต้น ฉีดรอบโคนต้น แล้วก็ลดขึ้นมาต้นเล่าบริเวณลำต้นเล่านี่ละจักหน่อย นี่ละนี่ละประมาณนี้ค่ะยายเฮ็ดประมาณนี้ ยายเฮ็ดประมาณนี้ ค่ะ รากแล้วก็จะแข็งแรงดูดซึมกินปุ๋ยได้ง่ายๆ ฉีดรอบโคนต้นฮิวมิกพาดนะคะสำหรับฮิวมิกพาดค่ะ แล้วสำหรับบุญแปดแปดกะยังฉีดดอกฉีดหมากนะคะ ตัวนี้คือฮิวมิกพาดค่ะ ฮิวมิกพาด แร่ภูเขาไฟ สีดำๆธาตุแร่ภูเขาไฟเนี่ยนี่เห็นบ่ต้นต้นก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มๆนี่ค่ะประมาณนี้ ก็ยายก็เฮ็ดอยู่จังซี่